สวัสดีครับ ผมโมกภาสกรนะครับ วันนี้ก็มาทำบุญนะครับที่วัดป่าเรไลนะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาขอพรนะครับ กับหลวงพ่อโตนะครับ วัดป่าเลไลนะครับ ก็จะมาขอพรให้ กับตัวเองและก็ครอบครัวและก็กับคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนซื้อรถกับผมนะครับผมเดี๋ยวผมไปขอพรแล้วก็ ให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุขนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็เดินทางมากับ fortuner นะครับ อบอุ่นใจนะครับ เดินทางไปกับ Toyota นะครับผมครับไปทำบุญกันครับผม ตอนนี้เราก็อยู่หน้าวัดป่าเรไลนะครับ ทางเข้าไปที่โบสถ์ หลวงพ่อโตนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอพรกัน วันนี้นะครับก็คือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็คือวันอาสาฬหบูชานะครับ ก็คือวันที่พระพุทธเจ้าประกาศ พระศาสนาเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็เกิดเป็นพระสงฆ์รูปแรกนะครับ และก็เกิด พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขึ้นนะครับ ในวันที่ 15 ค่ำเดือน 8 นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันสำคัญมากนะครับมาทำบุญขอพรกันนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ ครับ เอาตรงไหนตรงนี้ได้เลยป่ะครับจ้า สาธุ ชุด จ้าขอบคุณนะครับ โอเคขอบคุณมาก
ทวยเทพสักการ มนุษย์ชาโต ภะคะวตาธัมโม พระธรรมา พระผู้มี พระภาคกฎแก่ตนตรงกัน มีผลควรภาคภูมิใจ บริสุทธิ์โปร่งใส ท้าทายพิสูจน์ตรวจตรา เป็นสิ่งควรน้อมนำมา สู่กายวาจา และจิตเราท่านทุกคน พระธรรมอำนวยมรรคผล รู้ได้เฉพาะตน สำหรับวิญญูทั่วไป ข้าน้อมกายวาจาใจ เนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตัง วาจา เสกพระปัญญาแในโลกนี้จง ภควา อิติปิโสภควา เอกองค์ศาสดา
ครับตอนนี้ก็ที่วัดป่าเลไลนะครับ ก็ ตอนนี้ทำเทียนหล่อพรรษาอยู่ครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับนะ
จ้าขนาดใหญ่9
เนี่ย
ต้น 9 วัดจ้า
ครับ ถึงวันไหนนะครับ
17ค่ะ
ครับ ก็ขอเชิญ นะครับ ทุกท่านนะครับ ที่มีจิตศรัทธานะครับ ก็ร่วมมาทำบุญที่วัดป่าเลไลนะครับ หล่อเทียนพรรษาเลยนะครับ ผมถึงวันที่ 17 นะครับ ยังทันนะครับผมขอทำกันนะครับ ฮะ ครับ ขอบคุณครับ เราเอาลงเลยนะ
จ้าต้น ต้นจ้า9 ต้น 9 วัดจ้า
ตา เรา นะครับเทลงให้ถึง9ต้น9วัดเลยนะครับผม จะได้เจริญก้าวหน้านะครับ1นะครับ 2 3ต้น ต้นที่4ต้นที่5ต้นที่6ต้นที่7ต้นที่8ต้นที่9นะครับ สาธุเฮงๆครับ ไป ไว้นี่เหรอ อ๋อโอเคใช่ไหมโอเค เก่งเก่ง
ธัมโม
ครับวันนี้ก็ผู้คนมาทำบุญกันเยอะมากเลยนะครับ ปกตินะครับ เวลาเนี้ยครับก็คนจะน้อยละ แต่วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็เชิญชวนนะครับ ลูกค้าทุกท่านแล้วก็ทุกท่านนะครับ ที่ผ่านมาทางสุพรรณบุรีนะครับอย่าลืมมาทำบุญนะครับ ที่วัดป่าเลไลนะครับ องค์หลวงพ่อโตนะครับ ก็ขอพรศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ เจริญรุ่งเรืองนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเลยนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมก็รอบริการลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับผมครับสวัสดีครับ